สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องเศษส่วนพหุนามต่อนะครับในตอนที่2นะครับจะเนื้อหาจะค่อนข้างยากขึ้นนะครับข้อแรกครับ a กำลังสองบวก 5a บวก6นะครับ a กำลังสองบวก 5a บวก6ส่วน a กำลังสองลบ1คูณครับ3บวก 2a ลบ a กำลังสองส่วน a กำลังสองลบ9ครับเราก็เริ่มครับแยกตัวประกอบ a บวก3 a บวก2นะครับข้างล่างผลต่าง2 a ลบ1คูณ a บวก1นะครับคูณ แล้วก็ได้3 1 a a นะครับ อันนี้ก็ บวกลบนะครับลดกลางลบ a ลบ 3a ก็ได้ 2a ครับ ส่วน คูณครับ a ลบ3ก็ต่าง2ครับ a บวก3ครับนักเรียนก็เริ่มสังเกตละครข้อตัดกันได้ครับ a บวก3 a บวก3หารไปครับ1ลบ a ก็ a บวก1ใช้การสลับที่มันได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปมันจะเหลือ a บวก2 a บวก2คูณตอนนี้จัดรูปใหม่ดึงลบ1ออกมาครับ ก็เหลือ a ลบ3ในสังเกตครับลบ1คูณ a ได้ลบ a ลบ1คูณลบ3ได้บวก3เหมือนเดิมนะครับเราดึงตัวประกอบลบคือลบ1ออกมานะครับ ข้างล่างก็เหลือ a ลบ1คูณ a ลบ3เราก็ถอนกันได้ สุดท้ายคำตอบคือลบ1คูณนี่ครับ ลบ a ลบ2ส่วน a ลบ1เป็นคำตอบสุดท้าย โอเคนะครับ ข้อที่2ครับเป็นเศษซ้อนนะมันหารนะครับนี้ a ลบ1ยกกำลังสอง ส่วน x หารด้วย a กำลังสองลบ1ส่วน ax นี่คือเศษซ้อนนะครับแล้วก็ขั้นตอนแล้วก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนครับก็ได้ a ลบ1ส่วน x คูณ ax ส่วน a กำลังสองลบ1ทำนะครับ เท่ากับเราเขียนตรงนี้ต่อนะครับ a ลบ1คูณกัน2ครั้งเราก็ได้ a ลบ1คูณ a ลบ1คูณ ax ส่วน x ตัวนี้ก็แตกเป็นผลต่าง2 a ลบ1คูณ a บวก1ทำไหมครับ เรียนก็ถอนได้ลบ1 a ลบ1จะหายไป x ตัด x สุดท้ายก็ได้ a คูณ a ได้ a กำลังสองลบ a ส่วน a ลบ โอเคครับข้อต่อไปครับ ข้อนี้เป็นการบวกลบกันครับส่วนคือ 1 ส่วนคือ a บวก b ตัวที่ 2 a ลบ b ตัวที่ 3 a กำลังสองลบ b เราเอาส่วนนี้มาหาคอรนอคอรนอที่นี่ก็คือตัวนี้ครับข้อนี้แยกได้ a ลบ b คูณ a บวก b ถูกไหมครับคอรนอคือ a กำลังสองลบ b กำลังสองพันพจน์แรก 1 ส่วน a บวก b เราทำตัวส่วนให้เป็นคอรนอ เราต้องเอา a ลบ b มาคูณทั้งเศษและก็ส่วนครับ ตัวนี้เป็น a บวก b เราต้องเอา a ลบ b คูณทั้งเศษและส่วน ตัวที่ 2 1 ส่วน a ลบ b ก็ต้องเอา a บวก b a บวก b คูณทั้งเศษและก็ส่วน ตัวที่ 3 ตัวส่วนเป็น a กำลังสองลบ b กำลังสองแล้วก็ไม่ต้องครับ ต่อไปครับ คูณก็ได้ a ลบ b ส่วน a กำลังสองลบ b กำลังสองขอเขียนตรงนี้นะครับเพื่อไวขึ้น ครับ ลบ อันนี้ก็ได้ a บวก b ช้าครับ ต่อไปนะครับให้ระวังดีๆครับการเปลี่ยนเครื่องหมาย a ลบ b เหมือนเดิมต่อไปตรงนี้ครับลบเจอบวกได้ลบ ลบเจอบวกได้ลบ ส่วนทั้งหมดคือ a กำลังสองลบ b กำลังสอง a กับลบ a จะหายไปลบ b ลบ b ลบ 2b บวก 2a ส่วน a กำลังสองลบ b กำลังสอง มันทำต่อได้นะครับทำต่อได้ ก็ดึงตัวร่วมดึง 2 มาแล้วสลับเป็น a ลบ b นะครับข้างล่าง a ลบ b ส่วน a บวก b ในกระทอนได้ ทำต่อก็ได้ 2 ส่วน a บวก b คำตอบสุดท้ายโอเคครับก็นำเสนอเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากครับ